ดีค่ะ Suree Crochet พาถักค่ะ คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 2.1 ของการถักแขนเสื้อลายสับปะรดคู่นะคะ คลิปที่แล้วเรา ถักไปได้1แถวนะคะ เราขึ้นไว้1แถว ซึ่งได้อยู่ 30 ลายนะคะ ถ้าถักตามคนถักก็จะ ขึ้นได้อยู่ 30 ลายค่ะ แพทของแขนแพท เสื้อตัวเสื้อนะคะ จะใช้แพทเทิร์นตัวเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆแคปไว้เลยนะคะ ค่ะ แขนเสื้อกับตัวเสื้อนะคะ จะใช้แพทตัวเดียวกันนะคะ ใช้แพทตัวนี้นะคะ ใช้แพทตัวนี้เลยค่ะ เพื่อนๆแคปไว้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือถักแขนแถวที่2ต่อเลยนะคะ แถวที่2ก่อนที่เราจะขึ้นเราก็จะเลื่อนห่วงมาก่อนนะคะ เลื่อนมาอีกหลักหนึ่ง ค่ะ ต่อไปโซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ลงในช่องเดิม1หลัก ต่อไปโซ่2ค่ะ1 2พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ลงในช่องเดิม2หลัก ค่ะ คนถักทำไว้อยู่ที่30ลายนะคะ ก็จะทำหลวมๆใส่แบบสบายๆพลิ้วๆนะคะ ต่อไป โซ่2ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งลงในช่องถัดมาตรงนี้ ช่องลายถัดมาลงตามช่องลายเลยนะคะ แถวนี้จะง่ายแล้วค่ะ แล้วก็โซ่2พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงในช่องเดิมนะคะ2หลัก ค่ะ ต่อไปโซ่2พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ลงในช่องลายถัดมาตรงนี้2หลัก1 2แล้วก็โซ่2ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งลงในช่องเดิมอีก2หลัก จะไปเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าลายไม่มีอะไรค่ะ จะเป็น ลาย ง่ายๆนะคะ ลาย พื้นฐานของเขาตรงนี้นะคะ ต่อไปโซ่2ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งลงในช่องลายถัดมา1 2แล้วก็โซ่2นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งลงในช่องเดิมอีก2หลัก ต่อไปโซ่2ค่ะ1 2พันหัวเข็ม1ครั้งลงในช่องลายถัดมาตรงนี้เลยนะคะ2หลัก แล้วก็โซ่2ค่ะ ขอโทษค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งลงในช่องเดิม2หลัก เป็นลายเดิมซ้ำ เวียนไปเลยนะคะเวียนไปจนจบแถว โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ลงในช่องลายถัดมาเลยนะคะ ลงทุกช่องลาย ลงทุกช่องลายนะคะ ต่อไปโซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลายถัดมา ก็จะงงๆเฉพาะแถวที่หนึ่งของการขึ้นแขนนะคะ เพราะว่าเราต้องเริ่มแถว ต้องเริ่มหลักก็เลยจะเป็นงงๆนิดนึง แต่แถวนี้จะง่ายแล้วค่ะ เราก็ลงไปตามลายเลยนะคะลายของเขาเลย ซึ่งลายของเราทำไว้ที่30ลาย ในบางคนที่ทำอก42ก็จะเยอะขึ้นมาอีก2ลายเป็น32นะคะ ลง2หลักแล้วก็โซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม ลงอีก2หลักในช่องเดิมนะคะจะถักแบบนี้วนไปจนจบแถวเลย ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอ1คอลง2หลักแล้วก็โซ่2พอ1คอลงช่องเดิม2หลัก ค่ะ แล้วก็โซ่2จากนั้นก็ลงในช่องลายถัดมา2หลัก โซ่2ค่ะ จะไปเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าลายเดิมค่ะ แล้วก็โซ่2พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะลงในช่องลายถัดมาเลย ลงทุกช่องลายนะคะลงตามช่องลายเลยค่ะ โซ่2พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงในช่องเดิม2หลัก ค่ะ ต่อไปโซ่2พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ลงใน ช่องลายถัดมา ลายนี้ โซ่2นี้เราจะถักจนถึงแถวที่10นะคะ จะถัก10แถวแต่ว่าจะทำให้ดูแค่แถวเดียว เพราะว่าลายคงที่ค่ะ จะถักให้ดูแถวที่2นะคะ แต่แถวที่3ถึงแถวที่10นี้ก็คง ให้ไปถักเองค่ะ เพราะว่าเป็นลายเดิม ต่อไปโซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่อง ถัดมาตรงนี้นะคะ พอหนึ่งคอสองหลักโซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอสองหลักลงในช่องเดิม ทำแบบนี้จนว่าครบ30ลาย โซ่สองนะคะแล้วก็พันหัวเข็มลงให้ตรงช่องลายค่ะ แถวนี้ ลงให้ตรงลายทุกลาย โซ่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะลง ในช่องลายถัดมา สองหลักแล้วก็ โซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคออีกสองหลักค่ะ ต่อไปโซ่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ลงในช่องลายถัดมาสองหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอลงในช่องลายเดิมสองหลัก ค่ะ แล้วก็โซ่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องลายถัดมาเลยนะคะ ลงให้ตรงช่องลาย ลงให้ตรงช่องลายทุกช่องลายนะคะ แถวนี้ ต่อไปโซ่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงสองหลักแล้วก็โซ่สองค่ะ พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้งลงในช่องเดิม ค่ะลงให้ตรงช่องลายเลยนะคะลงให้ตรงลาย โซ่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงใน ช่องลายถัดมา หนึ่งสอง แถวที่สามก็จะลงให้ตรงช่องลายนะคะไม่มีอะไรแล้วนะคะ แถวที่สามถึงแถวที่10ลงให้ตรงช่องลาย ลงให้ตรงช่องลายแล้วก็ ระหว่างลายก็จะเป็นโซ่สองค่ะ เป็นโซ่สองทุกหลักนะคะ พอถึงตรงนี้ก็ลงให้ตรงช่องลายค่ะ ตรงนี้เลย ไม่ยากแล้วนะคะง่ายแล้วค่ะ โซ่สองนะคะ แล้วก็ลงใน ช่องเดิมอีกสองหลัก โซ่สอง เป็นโซ่สองนะคะ จะได้ทั้งหมด30 ลาย โซ่2แล้วก็พอ1คอลงในช่องถัดมา ลง2หลัก แล้วก็โซ่2พันหัวเข็ม1ครั้งลงอีก2หลักในช่องเดิม ค่ะต่อไปโซ่2ลงในช่องถัดมาตรงนี้เลย1 2โซ่2พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงในช่องเดิมอีก2หลักค่ะ นะคะ โซ่2ง่ายแล้วนะคะ ลงให้ตรงหลัก เป็นลายเดิมตลอด โซ่2ระหว่างหลักก็เป็นโซ่2นะคะ ก็จะ เราก็ถักมาละถึงลายที่30แล้วนะคะนี่ แล้วเราก็จะเชื่อมแถวค่ะ โซ่2เชื่อมแถวโดยการแทงหัวเข็มลงตรง โซ่หลักแรกนะคะบนสุดค่ะ แล้วก็ดึงด้ายผ่านจากนั้นเราก็เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงกลาง เตรียมขึ้นแถวที่3ค่ะ ก็จะถักลายเดิมไปเรื่อยๆนะคะจนถึงแถวที่10ค่ะถักลายเดิม ลงให้ตรงลายนะคะโซ่2โซ่2แล้วก็ลงให้ตรงลาย ค่ะ ก็จะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอ ตัดจบเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่า ลายเขาก็เป็นลายเดิมตลอดแถวนะคะตลอดแถวแล้วก็ให้ถักวนไป ถักจนครบ10แถวนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในแถวที่11ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้สร้างประโยชน์ให้คนอื่นต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ